สวัสดีครับคลิปนี้จะพามาดูวิธีการติดตั้งบัวสำเร็จนะครับเป็นบัวสำเร็จติดผนังหรือว่าบัวเชิงผนังพื้นนะครับมีวิธีการติดตั้งยังไงทำยังไงแบบไหนนะครับเดี๋ยวตามผมมารับชมเลยครับว่าจะทำยากทำง่ายแบบไหนพี่ๆสามารถดูแล้วทำตามได้เลยครับ นี่เป็นบัว PVC นะครับสำเร็จรูปนะครับเป็นสีเทาอ่อนนะครับนี่ เป็นสีเทาอ่อนครับที่ซื้อมาไว้ติดให้กับคุณแม่นะครับ ติด ในเชิงลักษณะแบบนี้นะครับนี่ นี่แบบนี้นะครับเราจะติดแบบนี้นะครับแต่วิธีการติดยังไงนะครับเดี๋ยวมารับชมกันนะครับตอนนี้ช่างพิลมก็กำลังจะทำความสะอาดก่อนนะครับเพื่อที่จะติด ตั้งบัวของเรานะครับบัวในห้องครับอันนี้เป็นห้องรีโนเวทนะครับ เป็นห้องขนาดสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ นี่ก็ เป็นสายไฟแอร์ครับที่เราทำไว้นะครับ อันดับแรกครับเราวัดขนาดก่อนนะครับ วัดขนาดของ ระยะห้องก่อนนะครับแล้วก็ไปตัดบัวนะครับแล้วก็มาติดนะครับ นี่พอช่างพี่ลมทำความเสร็จแล้วครับก็จะ ลงมือทำการติดตั้งเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ ยิงปูนกาวครับ ยิงตะปูกาวครับไม่ใช่ปูนกาว นี่นะครับ ยิงไปเลยนะครับนี่ยิงสองล็อกด้านบนนะครับ นี่เรายิงต่อเนื่องก็ได้ยิงเป็นจุดเป็นจุดก็ได้นะครับเพราะมันเป็นตะปูนะครับ นี่เป็นตะปูกาวครับ ใช้เพื่อ ติดวัสดุนะครับติด พวกบัวผนังนะครับ ติดบัวผนังติดวัสดุต่างๆที่เรายังติดกับผนังนะครับ อันนี้ก็คงทนถาวรนะครับ นี่ติดไปแล้วเส้นหนึ่งนะครับ เหลือเส้นด้านบนครับ เนื้อตะปูกาวก็จะอยู่แบบนี้ครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่ พอติดเสร็จครับก็เอาไปแนบกับผนังเลยได้เลยนะครับ นี่เสร็จแล้วครับ นี่ แนบสนิทกับผนังแบบนี้เลยนะครับ นี่คือขั้นตอนวิธีการ ติดบัวผนังครับพี่น้องครับนี่ แล้วเราก็จะมาเก็บด้วยซิลิโคนครับถ้ามันเป็นร่องห่างแบบนี้นะครับนี่เราใช้ซิลิโคนสีขาว ยิงยาแล้วก็ทาสีทับได้เลยนะครับ สำหรับซิลิโคนก็ต้องเป็นซิลิโคนซิลิโคนก็ต้องเป็นซิลิโคนที่ทาสีทับได้นะครับพี่น้องครับ อย่างที่คลิปเรียวผมออกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าจะเลือกแบบไหนในการ มาติด นะครับมาติดหรือมายาแนวมาทำการยารอยแตกร้าวต่างๆนะครับของซิลิโคนนะครับคลิปเดียวผมได้ออกไปแล้วนะครับเช่นกันครับนี่เราจะ ต้องใช้ซิลิโคนแบบไหนที่มาทำการแดบเข้าไปแล้วก็ทาสีได้นะครับย้ำว่าต้องเป็นซิลิโคนที่ทาสีได้นะครับ เส้นที่สองครับเส้นนี้เส้นยาวนะครับ ตอนนี้ช่างพี่ลมก็กำลัง ยิงครับ ยิงตัว ตะปูกาวนะครับ มันจะเหนียวนะครับนี่ เป็นเนื้อเหนียวๆนะครับ ขั้นตอนไม่ซับซ้อนนะครับ ทีนี้ก็ยิงตะปูกาวใกล้จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับแผ่นที่สองนะครับ เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับ นี่เป็นผิวของ บัวนะครับบัวของเรานะครับเป็นบัวผนังนะครับ อันนี้มันยาวนะครับเราต้องมีชิ้นต่อกันชิ้นหนึ่งนะครับแล้วตัวต่อกันเราต้องตัดเป็นมุมสี่สิบห้าองศาแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะประกบกันให้เข้าให้สวยนะครับ นี่พอเสร็จแล้วช่างพิลมก็จะมาติดแล้วครับ ตรงหัวมุมนี้ก็เป็นสี่สิบห้าองศานะครับ นี่เป็นสี่สิบห้าองศานะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับใช้มือตบเท่านี้ครับนี่เห็นไหม เรียบติดผนังกิ๊บเลยนะครับ เจ้าของบ้านก็ซื้อไปทำได้นะครับนี่ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนการ ติดตั้งบัวผนังนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนการติดตั้งบัวเชิงผนังนะครับสำหรับบ้านพักอาศัยนะครับสำหรับบ้านของเรานี้เป็นบ้านรีโนเวทนะครับ เราก็จะติดรอบห้องให้กับคุณแม่เลยนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆครับสำหรับงานติดตั้งบัวผนังนะครับพี่ๆสามารถดูเทคนิคการทำของผมและทีมงานแล้วก็สามารถไปใช้หรือไป apply ประยุกต์ใช้ต่อได้เลยนะครับ ฝากคลิปไปด้วยนะครับถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์ให้กับผมและทีมงานของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ